ตอนนี้ขออนุญาตเอาใจสาวกของเหล่าดาราทางฝั่งฮอลลีวูดกันบ้างนะฮะ มาดูกันครับว่าเหล่าบรรดาซูเปอร์สตาร์คนดังเนี่ยนะครับเขามีอาการกลัวแปลกๆอะไรบ้างครับ เชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
อาการกลัวแปลกๆของเหล่าดาราดูเหมือนจะสร้างสีสันให้วงการได้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกลัว ทิชชู่ของหลุยส์สกอตหรือว่าเจมส์เรืองศักดิ์ที่กลัวผ้าขนหนู แล้วจะใช้อะไรเช็ดตัวล่ะคะพี่เจมส์แล้วก็ยังมีใหม่วงไอ้น้ำที่มาแปลกกลัวหม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าวจริงๆค่ะคุณผู้ชมแต่ละความกลัวที่ไม่น่าเชื่อว่าจะกลัวไม่ได้มีแค่ดาราไทยเท่านั้นนะคะที่มีอาการยี้แปลกๆแบบนี้เพราะซุปตาฝั่งฮอลลีวูดก็มีเหมือนกันส่วนใครจะยี้ไรไปดูกันค่ะ เริ่มกันที่นางเอกสาวสุดเป๊ะนิโคลคิดแมนที่ต้องเกิดอาการยี้ทุกครั้งเมื่อเจอผีเสื้อซึ่งแม้ว่าเธอจะพยายามรักษาอาการนี้ด้วยการเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีผีเสื้อจัดแสดงอยู่ก็ตามแต่ก็ยังเอาชนะความกลัวนี้ไม่ได้ค่ะต้องวิ่งหนีออกมาอยู่ดีค่ะ ต่อกันด้วยสาวแมนสการ์เรตโจแฮนสันเห็นเปรี้ยวเฉียวเท่แบบนี้ความจริงแล้วเธอกลัวนกเอามากๆค่ะเพราะเวลาเธอเห็นขนปีกจะงอยปากหรือแม้กระทั่งเวลามันกระพือปีกเธอก็ยี้ทุกทีแต่ถึงจะยี้ยังไงเมื่อเข้าฉากกับเหล่าสัตว์ปีกเธอก็แสดงได้อย่างมีสปิริตอย่างที่เห็นในหนังเรื่อง We Bought a Zoo ที่เธอต้องเข้าฉากกับนกยูงแม้ถึงแม้จะกลัวแต่จิตวิญญาณนักแสดงก็เข้าสิงก็ต้องปรบมือให้เธอจริงๆค่ะ และอูมาเทอร์แมนก็มีอาการกลัวเหมือนกันค่ะแต่เป็นโรคกลัวที่แคบแม้จะกลัวแค่ไหนแต่เพราะการแสดงทำให้เธอต้องทำมันอย่างที่เห็นใน Kill Bill ทู กับฉากที่เธอถูกขังอยู่ในโรงศพซึ่งเธอก็เล่นได้อินสุดๆทั้งกรี๊ดทั้งกลัวจริงแหมก็มัน inner ล้วนๆไม่ต้องบิวเลยนะจ๊ะสาวอูมา ส่วนพ่อหนุ่มในตาต้องเสน่ห์อย่างออร์แลนโดบลูมเห็นบึกบึนล่ำอย่างนี้นะคะกลัวหมูนะจ๊ะเห็นได้ชัดก็จากเบื้องหลังการถ่ายทำหนัง Kingdom of Heaven เพราะเวลามีหมูในฉากหลุดออกมาใกล้ฮีเมื่อไหร่ฮีจะวิ่งหนีไม่คิดชีวิตเลยทีเดียว มาถึงหนุ่มเซอร์อินดี้จอห์นนี่เดฟก็มีอาการ phobia เหมือนกันนะจ๊ะแถมไม่ธรรมดาซะด้วยเพราะด้านกลัวตัวตลกโบโซที่เห็นในสวนสนุกละค่ะเห็นที่ไรพี่เดฟสยองทุกทีเพราะหน้าขาวๆบวกกับเสยยิ้มของมันทำให้เขามองว่าโบโซเหมือนปีศาจมากกว่าตัวตลกนั่นเอง ส่วนหนุ่มเรียมจาก One Direction ก็มาแบบล้ำค่ะเพราะว่าดันกลัวช้อนแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ยอมใช้ช้อนกินข้าวนะคะเพียงเพราะว่าหนุ่มคนนี้เขาระแวงค่ะเวลาที่ใช้ช้อนในที่สาธารณะเพราะเขาไม่รู้ว่าช้อนนั้นน่ะเคยอยู่ในปากใครบ้างเท่านั้นเอง ปิดท้ายด้วยนักเตะสุดหล่อเดวิดเบคแฮมที่กลัวความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเอามากๆ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเขาต้องเป๊ะ ถูกจับคู่และวางในทิศทางของมันเท่านั้น ยิ่งเวลาไปพักที่โรงแรมไหน สิ่งแรกที่เขาทำก็คือ การจัดข้าวของให้เรียบร้อย และเสื้อผ้าหน้าผม รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ในบ้านของ he ต้อง match กันอย่างดี เรียกได้ว่าเป็น super perfectionist เลยล่ะค่ะ
อาการหวาดกลัวของสิ่งต่างๆรอบตัวของดาราแต่ละท่านเนี่ยนะฮะก็ไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็แปลกบางคนก็สมเหตุสมผลนะฮะอย่างเช่นกลัวที่แคบเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะมีคนอย่างนี้ฮะที่กลัวเยอะแยะมากมายส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับกลัวตะขาบแต่ก็คงไม่นับว่ามันแปลกนักนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนก็กลัวคุณผู้ชมล่ะครับหวาดกลัวอะไรบ้างเป็นพิเศษหรือเปล่า เอส เอ็ม เอส มาคุยกับเราบ้างนะครับที่ สี่ห้าเก้า ห้าศูนย์ห้าเจ็ด ครับเอาละครับเดี๋ยวแวะพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้านะครับกลับมาดูกันนะครับว่าของเล่นที่ดาราเล่น มันมีอะไรกันบ้างสักครู่เดียวกับ True Insider ครับ